เอากล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาสอนโหลดโปรนะคะ โปรนะครับทุกคน และนี่คือโปรนั่นเอง นี่นะครับมันก็จะมีโปรอยู่นี่ ตรงนี้เลย ไอ้โปรตัวนี้ดีนะครับ ดีใช้ได้ ตัดคลิปไปเลยครับ ไปกันเลยจบ
สีเขียวก็มี
และในเราก็จะมาสอนพิมพ์นะครับหาโปรนี่นะครับก็ตามนี้เลย นี่นะครับ คัดลอกไปได้เลยนี่ ตรงนั้นข้างบนนี้ นั่นแหละครับง่ายๆเองหรือจะไปใต้ลิงก์ก็ได้นะเดี๋ยวผมคัดลอกไม่ให้ ไปกันเลย เมื่อเรากดไปนะครับอันแรกเนี่ย ไม่ต้องไปกดนะครับเรากดอันที่สองนะ นี่นะครับตัวนี้เลย ตัวนี้ นี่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  และนี่คือชื่อของมันนะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะเนี่ย เมื่อเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ย พอเราเลื่อนลงมานะมันก็จะให้เรากดอันที่สองเลยนะครับ ตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมวงไว้ให้ ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็จะไปกดติดตั้งนะครับแต่ผมจะไม่กดนะครับเพราะว่าผมโหลดมาแล้ว โหลดแกนนี่ก็ได้ โคตรตึง ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายบุย